อยู่ด้วยสมาธิ นะครับอยู่ด้วยสมาธิ เพราะคนเราบางครั้งการที่เราอยู่ด้วยสมาธินี่เป็นการละนิวรณ์ อยู่เหนือนิวรณ์ธรรมทั้งหลาย ทำให้เรานั้นเป็นปกตินะครับ เราโดยสมมุตินะครับเราโดยจิต เรา มีอารมณ์ เรามีความรู้สึกที่เป็นสมาธิเนี่ย จะทำให้มันเงียบสงัดสงบ นะครับวิเวก เพราะว่าถ้าเราขาดสมาธินะครับก็เหมือนคนโรคจิตขาดยา ก็จะมีอาการที่เรียกว่านิวรธรรมกามฉันทะ พยาบาทง่วงเหงาหานอนความฟุ้งซ่าน ความลังเลสงสัย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คอยกั้น จิต นะครับไม่ให้คลี่คลายผ่อนคลาย ไปสู่ความดีความหลุดพ้น ไปสู่ความสำเร็จสมหวังสมปรารถนา ซึ่งนิวรณ์ ทั้งห้านี้ เราต้องอยู่เหนือและเป็นอิสระ จากนิวรณ์ เพราะถ้าเราไม่เป็นอิสระ นะครับก็จะมี เราผู้ที่กำลังตกเป็นทาสเป็นทุกข์เป็นกังวล ที่จะต้องไหลไปกับอารมณ์ กามฉันทะพยาบาทง่วงเหงาหานอน ความฟุ้งซ่านความลังเลสงสัยอยู่ไม่จบไม่สิ้น แต่เมื่อใดเราหลุดพ้นไปจากนิวรณ์ได้ ก็เป็นอิสระ ครับอยู่อย่างมีความสุขสงบ นะครับวิเวก ไม่ต้องคอยเสียศูนย์ภาวะพะวงห่วงหน้าห่วงหลัง หรือคอยวิเคราะห์วิจารณ์วิจัย ในเรื่องของธรรม เรื่องของกิเลสเรื่องของวิบากเรื่องของตัณหาเรื่องของความทุกข์ เพราะว่าการที่เราอาศัย สมาธิคือความตั้งมั่นนะครับไม่ จมแช่หวั่นไหวไปกับนิวรณ์เนี่ย ทำให้เรานั้นใสใสสว่าง อยู่กับความพอดี อยู่กับความสุขอยู่กับความสงบ ซึ่งเกิดจาก ความว่าง นะครับเวลาอิสระแล้วมันจะว่าง แต่ที่เราวุ่นวายก็วุ่นวายกับนิวรณ์นี่แหละ นะครับนิวรณ์ที่เป็นทุจริต เป็นอกุศล หรือว่าเป็นโลกธรรม ทำให้เราห่วงอยู่ห่วงกินห่วงหาห่วงใช้ห่วงจ่าย นะครับห่วงโลกห่วงธรรม ซึ่งการที่เราห่วง เท่าไหร่ก็ตามเนี่ย พอสุดท้าย มันก็ ไม่เหลืออะไร ครับไม่เหลืออะไร ไม่เหลืออะไรให้ห่วงแต่เราก็เสียเวลาห่วง ไม่ว่าคนสัตว์สิ่งของ ที่เราห่วงหาอะไรอาวรณ์ ที่เราคิดถึง นะครับ คอยนึกคอยคิด คอยรู้คอยเห็น ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันมีชั่วคราว มันเป็นชั่วคราว มันเกิดชั่วคราว การที่ทำให้เรามีสมาธิ เราอยู่ด้วยสมาธิเนี่ย ทำให้เรานั้นทรงศีลทรงธรรมด้วย นะครับ เพราะว่าการอยู่เหนือนิวรณ์เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญมาก เพราะในชีวิตแต่ละวันเนี่ย ถ้าเรามีกามฉันทะ มีพยาบาท มีความง่วงเหงานอน มีความฟุ้งซ่าน มีความลังเลสงสัย จิตไม่ว่าง นะครับ จิตก็จะไม่ว่าง เพราะต้องคิดพูดทำแสดงพฤติกรรม ไปตามอารมณ์เหล่านั้น ซึ่งที่สุดของอารมณ์มันก็เกิดดับหมด ดับไม่เที่ยงหมดไม่แน่หมดเป็นทุกข์หมด แล้วก็มันทำให้เราหนัก เราตึง เรามึนเราซึมเราเซ็งเราเบื่อเราเหงา ซึ่งเราในที่นี้ก็คือสมมุติว่าเป็นเราเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตน เราเขานั่นเอง การที่เราเกาะสมมุติอาศัยสมมุติเป็นอยู่ มาก นะครับ มันก็จะเป็นเหตุให้นิวรณ์เกาะมากยึดมาก ทับถมมาก การที่เรา จิต ไม่มีสมมุติ นะครับ จิตไม่มีสมมุติ ความเป็นตัวเรา นะครับ ที่จะมีให้นิวรธรรมมาเกาะเกี่ยวเหนี่ยวรั้ง ก็ น้อยลงจนหมดไป เขาเรียกว่าเป็นวิมุตติ นะครับ ซึ่งจิตวิมุตติเนี่ยจึงเป็นสิ่งจำเป็น การที่เราอยู่ด้วยสมาธิเนี่ย เป็นการปัดป้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขสภาพจิต ให้อยู่ในสถานะที่ใช้การได้ เหมือนเราซ่อมแซมถนนเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆ ให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ เวลามีกิจมีธุระมีเหตุต้องใช้ มันก็คล่องตัว การที่เราจิตอยู่ด้วยสมาธิเนี่ย เวลาเราเหตุที่ต้องใช้จิตใช้พลังจิต มันก็จะสามารถใช้ได้อย่าง คล่องแคล่วคล่องตัว นะครับ เพราะว่า รู้จัก รักษาจิต ชำระจิต นะครับ ให้จิตปราศจากนิวรณ์กระทำทั้งหลายอยู่ตลอดเวลา ก็เรียกว่าจิตอยู่ด้วยสมาธิ เมื่อจิตอยู่ด้วยสมาธิร่างกายก็อาศัย เครื่องนุ่งห่มอาศัยอาหารยารักษาโรคอาศัยที่อยู่อาศัย แต่การอาศัยสมาธิเป็นอยู่ เหมือนเราขับรถอาศัยรถขับเรืออาศัยเรือข้ามฟากข้ามเดินทาง ข้ามประเทศเราอาศัยเครื่องบิน การที่เราอาศัยสมาธิในการ ข้ามวันข้ามคืน ข้ามเวลาข้ามขณะข้ามมิติ ข้ามอารมณ์ข้ามความรู้สึกความนึกคิดจิตใจที่มัน เป็นอารมณ์ร้ายอารมณ์ที่ไม่ดีความรู้สึกที่ไม่ดี จิตใจที่ไม่ดีความคิดนึกปรุงแต่งที่ไม่ดีเนี่ย เราอาศัยสมาธิ คือความตั้งมั่นความไม่หวั่นไหวความผ่องใส ความเบาความอ่อนโยน ความควรแก่การงานความคล่องตัว ก็จะทำให้การใช้ชีวิตนั้น ง่ายขึ้น นะครับ เพราะว่าถ้าเราติดข้องติดขัดติดค้างติดคาเนี่ย มันไม่ราบรื่นมันไม่เรียบร้อยมันไม่ร่วง มันก็เลยทำให้เราเหนื่อยได้ง่าย นะครับ ฉะนั้นอาศัยสมาธิไว้ นะครับเหมือนเราเกาะพ่วงแพ ที่ข้ามฝั่ง ถ้าเราไม่อาศัยสมาธิเหมือนเราลืมสมาธิ เราจะใส่รองเท้า นะครับ จะเดินเหยียบย่ำอะไรก็ยังปลอดภัยใส่เสื้อผ้ากันร้อนกันหนาว ก็ยังปลอดภัย การที่เราอาศัยสมาธิเนี่ย จำเป็นมาก นะการอาศัยสมาธิก็อาศัย สถานที่ที่สัปปายะ เพื่อจะได้เข้าสู่ความสงัดสงบ เงียบวิเวก นะครับเพื่อที่จะให้ จิตนั้นหลุดพ้นจากอารมณ์ กามฉันทะพยาบาทความง่วงเหงานอนความฟุ้งซ่าน ไม่ว่าเราอยู่กับตัวเองอยู่กับ ครอบครัวสังคมเนี่ย การที่เรามีสมาธิที่เป็นสัมมาสมาธิ สมาธิที่ตั้งมั่น อารมณ์เดียว นะครับหรือว่าว่างที่เป็นสุญญตา ก็ช่วยให้เรานั้นมีความสุขสงบเย็น ช่วยให้เรานั้น คิดตัดสินใจอะไรอะไรได้คล่อง ไม่ต้องคอยภาวะพะวง ไม่ต้องคอยห่วง เขาเรียกว่าไม่หลายใจ ไม่หลายอารมณ์ไม่หลายความรู้สึก ไม่อย่างนั้นอะไรก็ทำไม่ได้ อะไรก็มีไม่ได้อะไรก็เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะถ้าการมีสมาธิในประโยชน์ มีความสุขมีทรัพย์มี นะครับเกิดประโยชน์เกิดความสุขเกิดทรัพย์เกิดนิพพานมีนิพพาน อยู่ตลอดทุกขณะ เมื่อมันหมดก็ทำให้มีอีกทำให้เป็นทำให้ได้อีก ก็อาศัยสมาธิ กับสมาธิในการทำงานในการแสวงหาโชคลาภในการมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู ซึ่งมันเกิดขึ้นได้หมด นะครับเขาเรียกบุญสัมพันธ์ วาสนาบารมี การอาศัยสมาธิจึง สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความผาสุก อยู่ได้อย่างสงบเยือกเย็น ไม่ต้องไปหาสุขข้างหน้า สุขที่นี่เดี๋ยวนี้ ด้วยอาศัยสมาธิ นะครับ แม้แต่พระอริยเจ้า พระอริยสงฆ์อริยบุคคล ท่านก็อาศัยสมาธินี่แหละ ในการพักผ่อน ในการทำกิจกรรมกิจการกิจวัตร ในการเผยแผ่ธรรมปฏิบัติธรรม เราผู้เป็นปุถุชนก็ต้องมีสมาธิเหมือนกัน เพราะถ้าขาดสมาธิ นะครับ ก็เกิดนิวรณ์เกิดจิตวิปลาส นะครับ เกิดจิตทุจริต เกิดจิตหลง จิตยึดติด การที่เราจะรักษาจิตไว้ได้ก็ต้องอาศัยสมาธิที่เป็นสัมมาสมาธิที่เป็นสุญญตา นะครับ จึงจะอยู่ได้ อยู่สบาย อยู่มีความสุข อยู่อย่างมีความสงบ ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลาย จงมีสมาธิ เพราะการมีสมาธิก็จะ มีปัญญารู้เห็นตามความจริงในทุกขณะ ทำให้เราไม่กลัว ไม่กังวล ไม่เหงา ไม่ว้าเหว ไม่เดียวดาย ไม่อ้างว้าง ไม่หมดกำลังใจ สามารถที่จะยืนหยัด ต่อสู้ อุปสรรค ภาระปัญหาหน้าที่ความรับผิดชอบ ที่ต้องจัดการบริหารชีวิต ในแต่ละวันแต่ละวัยแต่ละขณะ แต่ละเรื่อง ได้อย่างลุล่วงเรียบร้อยปลอดโปร่ง ไม่มีปัญหา เคลียร์ได้คลายได้จบได้สรุปได้ ก็อาศัยสมาธิความหยุดความนิ่งความเฉย ความระงับ นะครับ ก็จะเป็น เมื่อเจอปัญหาเจออุปสรรค ก็จะช่างหัวมันแล้วแต่ไม่เป็นไร ไม่อะไรกับอะไรได้ นะครับ ไม่รู้ไม่ชี้ได้ นั่นแหละ สมาธิจึงจะ ได้อาศัย นะครับ การที่เราได้อาศัยสมาธิ เป็นอยู่ด้วยสมาธิ ก็จะอยู่อย่างมีความสุข สงบเย็น เป็นอิสระ ไม่เป็นทุกข์ ไม่เป็นทาส ไม่เป็นกรรม ไม่เป็นเวร สำคัญมากนะครับ การมีสมาธิ เพราะสมาธิที่ดี ทำให้เราเป็นคนดี จะเป็น พระเป็นชีเป็นเณร จะเป็นคฤหัสถ์ญาติโยม หรือว่าจะเป็นสรรพสัตว์ที่ดี เป็นคนดี เป็น อะไรก็เป็นผัวดีเมียดี ญาติพี่น้องที่ดี ลูกหลานที่ดี เป็นเจ้านายลูกน้อง เป็นศิษย์เป็นอาจารย์ที่ดี เป็นคนรู้จักคนแปลกหน้าที่ดี ก็อาศัยสมาธิที่ดี นะ ฉะนั้นการที่เราจะมีสมาธิ เราก็ต้อง อยากมีสมาธิก่อน ไม่อยากมีเราก็จะตั้งมั่นคล่องแคล่วควรแก่การงาน เบาอ่อนโยน การมีสมาธิภายในคืออารมณ์เดียว การมีสมาธิภายนอกคือความว่าง ไม่ว้าวุ่นไม่วุ่นวาย เมื่อเราต้องการอารมณ์เดียวก็เข้าสมาธิเงียบๆเมื่อเราต้องการที่จะมีสมาธิที่เป็นสุญญตา ก็ว่างก็คลายออก ก็โล่งก็โพล่งก็จ้าออกก็ตื่น นะครับก็สามารถที่จะขยับเขยื้อนขยับขยายกิจธุระกิจการงานกิจวัตรกิจกรรม ให้ดำรงชีพดำรงชีวิต อยู่อย่างไม่ต้องเป็น กังวลเป็นห่วง นั้นให้เรานั้น มีสมาธินะครับ อยู่กับสมาธิ เมื่อเราอยู่กับสมาธิมันพอดีมันลงตัวมัน คลายมันเคลียร์มันครบมันจบ มันสรุปมันหยุดมันนิ่งมันเฉย นะครับมันวางได้ มันไม่มีอะไรต้อง เหนื่อยต้องหนักนะครับฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลาย อยู่ด้วยสมาธิ ก็การอยู่ด้วยสมาธิก็อยู่นิ่งๆบ้างอยู่ด้วยแบบเคลื่อนไหวด้วยก็ได้ นะครับสมาธินั้นก็จะอยู่กับเรา การอยู่ด้วยความเคลื่อนไหวก็อยู่กับความว่าง เขาเรียกว่าสมาธิที่เป็นสุญญตา สมาธิที่เป็นความหลุดพ้น นะครับเป็นอิสระ กับอย่าเข้าใจผิดว่า เรามีสมาธิแล้วต้องหยุดต้องนิ่ง ต้องนั่งอย่างเดียวต้องเดินจงกรมอย่างเดียว ก็ไม่ใช่ นะครับการที่เราโพล่งเราจ้าเราว่างก็เป็นสมาธิได้ กับเรียกว่าสุญญตา สมาธิที่ไม่ต้องมีอารมณ์เดียว แต่ว่าหรือว่าไม่ต้องมีจิตเดียวแต่เป็นความว่างจากอารมณ์ว่างจากจิตเขาเรียกว่าสุญญตาสมาธิ นะครับสมาธิที่ไม่มีจิตไม่มีอารมณ์ มันมีแต่สติที่เป็นสมาธิสติที่ตื่นรู้เบิกบานอยู่ เรียกว่าสติที่เป็นสมาธิไม่ใช่อารมณ์สมาธิไม่ใช่จิตสมาธิแต่เป็นสติ นะครับสติที่เป็นสมาธิ มีสติมีสมาธิ มีปัญญา นะครับมันก็เลยโพล่งก็เลยจ้าก็เลยคลี่คลายผ่อนคลายก็เลยอิสระ นะครับตั้งมั่นคล่องแคล่วควรแก่การงานเบาอ่อนโยนอ่อนหวานอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นเอง ก็เรียกว่าสติสมาธิ นะครับ สติสมาธิจะทำให้เราอยู่ได้นะครับอยู่ได้เพราะว่าคนถ้ามีสติแล้วมันก็มีสมาธิถ้าขาดสติเสื่อมสมาธิ ฉะนั้นสติสมาธิสมาธิสติจึงอาศัยกัน ฉะนั้นเรามีสมาธิ ในการใช้ชีวิต นะครับ แต่ขับรถก็ต้องมีสมาธิ สมาธิตั้งมั่นนะครับจิตตั้งมั่นแบบเป็นตัวเดียวกัน ก็เรียกว่าสมาธิสติ สติตั้งมั่นสมาธิตั้งมั่น นะครับ ก็คือมีสมาธินั่นเอง สติตั้งมั่นเต็มร้อย สมาธิเต็มร้อย ชีวิตก็จะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับ คล่องตัวคล่องตัว ฉับพลันฉับพลันนะครับ ทุกอย่างลุล่วงปรุโปร่งนะครับ เรียบร้อย โพร่งจ้า ไม่ติดใจ ไม่ติดอารมณ์ ไม่ติดความรู้สึก ไม่ติดความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆ ไม่ติดโลกติดธรรม ทุกอย่างจะผ่านตลอดเรียบร้อยลุล่วงปรุโปร่ง ก็อาศัยว่าสมาธิดีสติดีปัญญาก็จะดีตามมานะครับ อยู่ด้วยสตินะครับ อยู่ด้วยสติ อยู่ด้วยสมาธิ อยู่ด้วยปัญญา อยู่ด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เกื้อหนุนซึ่งกันและกันดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ อย่าลืมอยู่ด้วยสติ